นะครับในข้อ สิบสอง เนาะก็คือ ขอทวนให้เลยแล้วกัน สามเหลี่ยมต่อด้านลูก สามเหลี่ยมต่อด้านเนาะ สมมุติมุมภายในเป็น A เป็น B เป็น C นะ เมื่อลูกต่อด้าน ต่อด้านให้เป็นมุมภายนอกไง จำได้ปะจำเรื่องต่อด้านให้เป็นมุมภายนอกได้ไหม ต่อแล้วต้องไม่คดไปจากแนวเดิมอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเกิดมุมภายนอกขึ้นใช่ไหม มุมภายนอกที่เกิดขึ้นติดกับมุมภายในตัวไหนจะไม่เอาตัวนั้นอย่างเช่นอันเนี้ยติดกับมุมภายในคือมุม C มันก็ไม่เอา C ตัวนี้จึงเป็น A บวก B โอเคไหมครับนะ หรือว่าอ่ะ ถ้าต่อเส้นนี้ ออกมาเนาะ เกิดเป็นมุมภายนอกอันนี้ มุมภายนอกอันนี้ติดกับมุมภายในคือ B มันก็ไม่มันก็ไม่เอา B นะติดกับมุมภายในตัวไหนจะไม่เอาตัวนั้น ตรงนี้ก็จะกลายเป็น A บวก C โอเค คงพอจำได้แล้วเนาะ นะ หรือบางทีเราก็เรียกชื่อเล่นๆว่ารองเท้าแตะเนี่ย ลูกดูงี้ ตรงนี้เหมือนรองเท้า อย่างนี้คือรองเท้า เออ โอเค นะ มาใส่ข้อมูลกัน พี อาร์ เอส เท่ากับเจ็ดสิบสองนี่ไอ้นี่มุมภายนอก ตัวนี้มุมภายนอกเลยเนี่ย มันต้องได้มาจากการที่เอามุมภายในที่ไม่ติดกับมันมารวมกันเนาะ มุมภายนอก เขาให้ คิว พี อาร์ คิว พี อาร์ เป็นสามสิบ มุมนี้สามสิบ นี่มุมภายใน นะ แล้วก็ พี คิว อาร์ เป็น สี่ เค ลบสิบ สี่ เค ลบสิบ เนี่ยครับ สองมุมนี้เป็นมุมภายใน ไอ้เจ้านี่มุมภายนอก มุมภายในที่อยู่ติดกับเจ้ามุมเจ็ดสิบสอง คือมุมนี้ เจ้ามุมภายนอกตัวนี้ มันจะเอามุมภายในที่ไม่ติดกับมันมารวมกัน ก็คือไม่เกี่ยวกับอะไรกับเจ้านี้อยู่แล้ว ไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้ามุมนี้อยู่แล้ว มันก็จะเอาสองมุมนี้มารวมกันครับ สองมุมนี้รวมกันแล้วจะได้เป็นมุมภายนอกคือเจ็ดสิบสอง เพราะฉะนั้นใช้ สามเหลี่ยมต่อด้าน จะได้ สี่ เค ลบสิบ มุมนี้นะบวกกับมุมสามสิบ จะไปได้มุมภายนอกเจ็ดสิบสอง ลบสิบบวกสามสิบนะครับอาจจะรวมกันที่ฝั่งนี้ก็เป็นบวกยี่สิบหรือบางคน ไม่ค่อยถนัดก็ย้ายไปฝั่งนู้นเลย ลบสิบย้ายมาบวกสิบ บวกสามสิบย้ายมาลบสามสิบ นะครับ ก็จะได้ สี่ เค เท่ากับ เจ็ดสิบสองบวกสิบก็เป็นแปดสิบสองลบออกสามสิบก็เหลือห้าสิบสอง นะครับ นี้ค่า k ก็เป็นห้าสิบสองย้ายสี่มาหาร ก็ได้ k เป็นสิบสาม อันนี้ก็ทวนเรื่องสามเหลี่ยมต่อด้านไปด้วยนะครับนะ